มาเริ่มที่อาวุธของตัว Vergil กันก่อนนะ ก็จะบวก crit damage แล้วก็หยุดเวลาหลังจากที่เราเข้าโหมดปีศาจนะ แล้วก็จะเก็บ stack ไวขึ้นจากท่าลูกแก้วสีฟ้าแล้วก็ลูกแก้วสีเหลือง ต่อไปก็เป็นเรื่อง skill โดยตัวของ Vergil เนี่ย อย่างที่เราสังเกตนะว่ามันจะมีทั้งลูกแก้วสีขาวตรงแถบข้างบนนี้ แล้วก็มีลูกแก้วข้างล่างตรงนี้เป็นสีสี แล้วก็มีปุ่มกระโดด ปุ่มกระโดดเนี่ยจะใช้กับลูกแก้วสีเหลือง ซะส่วนใหญ่เนอะลูกแก้วอื่นจะไม่ค่อยได้ใช้ ลูกแก้วของ Vergil เนี่ยจะมี สาม อันเนอะวิธีใช้เนี่ยเราต้องกดก่อนทีหนึ่ง แล้วค่อยกดอีกทีเพื่อใช้งานเนอะพอเราใช้ลูกแก้วแต่ละแบบเนี่ยการตีปกติเราก็จะต่างกันไปด้วยนะ อืม ประมาณนี้ ลูกแก้วแต่ละแบบเนี่ยมันสามารถชาร์จตีได้ด้วยนะ พอผมกดตีปกติค้างเนี่ยสังเกตว่า stack ตรงนี้มันจะเป็นสายฟ้าขึ้นมา ให้เราปล่อย แล้ว Vergil จะฟันอย่างนี้ เราสามารถกดตีค้างนี้ได้เนอะ แล้วเราปล่อย Vergil จะฟันแบบนี้ วิธีใช้ได้ต่อเนื่องเนี่ยคือเราให้กดตีปกติ ค้างไว้ แล้วปล่อยไอ้จังหวะที่มอนมาโดนฟันอ่ะ อ่ะ ให้เรากดตีปกติ ค้างแล้วปล่อย ค้างปล่อยค้างปล่อย ปล่อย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  ซึ่งท่านี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะ ทีนี้หลังจากเรากดลูกแก้วทุกครั้งเนี่ยให้เรากด ตีปกติไปด้วยนะ อ่ะ เลือกลูกแก้ว กด กดตี stack ข้างล่างเนี่ยมันจะขึ้นมาอย่างนี้ แล้วเราก็กด ulti ได้ ในร่าง ulti เนี่ยเราต้องมีลูกแก้วสีขาวไว้นะ ลูกแก้วสีขาวเนี่ยจะเอาไว้สำหรับเพิ่ม stack กลมๆตรงนี้ อ่า มันก็จะ ulti แรงขึ้น ในร่าง ulti เนี่ยของลูกแก้วสีแดงนะครับ ทั้งการกดตีปกติ หรือการตีค้างเนี่ยมันจะได้ stack โดยการใช้ลูกแก้วสีขาวเนี่ย เรากดตีปกติ อ่าเห็นไหม ลูกแก้วลด stack เพิ่ม หรือตีปกติค้าง อืม สำหรับในโหมด ulti เนี่ย เราสามารถกดลูกแก้วอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ตีปกติรวมอย่างนี้ได้ แต่ stack ก็จะไม่เพิ่มนะ ลูกแก้วสีขาวไม่ได้ถูกใช้อะไรนะ สำหรับลูกแก้วสีฟ้าเนี่ย ถ้าพุ่งตีก็จะเป็นอย่างนี้นะ แต่ถ้าเกิดเราพุ่งแล้วตีค้างเนี่ย ก็จะฟันรัวๆแบบนี้ แล้วกดลูกแก้วสีฟ้าแล้วเรากดตีต่อ อ่าจะเป็นคลื่นดาบอย่างนี้ สำหรับเป็นร่างปีศาจเนี่ย ก็คือเหมือนร่างต้นเลย อันนี้คือพุ่งแล้วกดตีค้างมันก็จะ ใช้ลูกแก้วรัวๆอย่างนี้ ถ้าเราพุ่งแล้วเราไม่ได้ตีค้างตีทีเดียวก็จะแทงแรงๆอย่างนี้เลย เหมือนกับร่างคนเลย หรือเราตีปกติไปเรื่อยๆก็ได้ อืมตอนสุดท้ายก็จะฟันรัวๆอย่างนี้ อ่าเหมือนกันหรือเราจะพุ่ง แล้วก็ตีค้างไปเลยก็ได้ ต่อไป ลูกแก้วสีเหลือง ในการชาร์จตีของลูกแก้วสีเหลืองเนี่ยเราสามารถชาร์จตีได้ทั้ง action แรก หรือ action สอง หรือ action สามก็ได้เหมือนกัน ลูกแก้วสีเหลืองเนี่ยเราสามารถใช้คู่กับปุ่มกระโดดได้นะอ่าลูกแก้วอันอื่นก็ใช้ได้เหมือนกัน ก็คือมันก็คือการชาร์จตีจากบนพื้นที่ไปอยู่บนอากาศนะ <laughs> แค่นั้นเลย แต่ลูกแก้วสีเหลืองเนี่ยมันจะพิเศษกว่าก็คือ มันจะเป็นอย่างนี้ครับ ซึ่งอันนี้จะได้ใช้กับ rotation กายภาพนะแต่ปกติเดี๋ยว Vergil เราจะใช้ใน slash มากกว่า อืม อ่ะ มาดูพอเรากดลูกแก้วแล้วเรากดตี อ่า แบบนี้ คอนติ ในร่าง ulti เนี่ย ในลูกแก้วสีเหลืองเราสามารถ ตีปกติเพื่อเก็บ stack ได้เหมือนกันเนาะ หรือชาร์จตีก็ได้ ซึ่งวิธีที่ดีสุดในการเก็บ stack ใน ถุงมือเนี่ย คือการกดกระโดดครับ ก็คือกดกระโดดค้างนั่นเอง อือฮึ วิธีใช้ท่าโดดเนี่ยคือใช้ลูกแก้วสีฟ้าเนาะ ให้เรากดลูกแก้วสีฟ้าแล้วกดตีค้างครับ มันจะชาร์จ มันจะมีไฟเนี่ยเด้งสามรอบ ทั้งหมดเนี่ยเราจะได้หกนะ ถ้าชาร์จ stack เดียว มันจะได้สาม ถ้าชาร์จสอง stack มันจะได้สี่นะ ซึ่งถ้าเกิดชาร์จครบสาม stack ก็จะได้หก ตอนเรากดลูกแก้วสีฟ้าเนี่ย เราต้อง มีลูกแก้วสีขาวไว้ด้วยนะ อ่ะ นี่ผมไม่มีลูกแก้วเลยนะ กดปุ๊บ ผมชาร์จ อ่ะ ไม่ได้ stack เลย ถ้าผมมีลูกแก้วสักอันหนึ่ง อ่ะ เมื่อกี้ใช้อันเดียวนะ อ่ะ เห็นไหมได้หก เป็นสิบ แล้วก็เมื่อเรามี stack แล้วเนี่ย วิธีนำมันมาใช้นะครับ ก็คือ เรากด ulti แล้วก็พุ่งแล้วก็ตีค้าง นี่มันจะระบาย stack มาใช้เนอะ อืม ประมาณนี้ครับ เราไปใช้สีแดง เรากดตีปกติค้างครับ อ่า เห็นไหม มันจะใช้เลข stack แล้ว แล้วเราก็ ulti หรือก็คือถ้าเราใช้ Hanying มาเนี่ย เรามี stack slash แล้วเนี่ย เราก็ฟัน ตีปกติค้างเนี่ย ฟันฟึบฟึบแล้วก็ ulti อ่า นั่นแหละ ตอนเรา ulti เนี่ย มันจะเป็นแอนิเมชันนี้ใช่ไหม ถ้าเกิดเรา ทำแอนิเมชันอย่างอื่นอยู่ตอนกด ulti มันจะไม่มีแอนิเมชัน ulti หมายถึง อ่ะ เราตีปกติกด ulti อ่า เห็นไหม มันจะ ulti ได้เลย แล้วก็ในร่างปีศาจเนี่ย ถ้าเกิดเราสามารถกด ulti ได้ อ่ะ กดอย่างเงี้ย มันจะออกเลย แต่ว่าถ้ามันเรา ulti ไม่ทันเนี่ย เราต้องกลับไปร่างคนเนี่ย ulti มันจะต้องกดค้างนะ กดทีเดียวมันจะไม่ออก อันนี้คือผมกดละ อ่ะ อีกทีนึง เนี่ยไม่ออก ต้องกดค้าง ถึงจะออกนะ เผื่อใครที่เล่นพลาดแล้วก็ เอ้าทำไม ulti กดไม่ได้ อืม ตามนั้นครับผม สำหรับท่าพุ่งเนี่ย ถ้าเกิดเพื่อนๆยืนเฉยๆนะ แล้วกดหลบ มันจะเป็นพุ่งขึ้นนะบนอากาศ มันคนละท่ากับกระโดดนะ อ่า แต่ถ้าเกิดเราเดินเดินอยู่ ก็คือเรากดจอยสติ๊กด้วยเนี่ย เรากดพุ่ง มันจะพุ่งไปทางที่จอยสติ๊กเราไปนะครับ ต่อไปถ้าหลบค้างครับ ถ้าอยู่ไกลๆมันใช้ไม่ได้นะ ต้องอยู่ใกล้ขึ้นมานิดหน่อย ประมาณนี้ อ่า จะพุ่งเข้ามาเลย แล้วก็ถ้าเราตีๆอยู่เนี่ย แล้วเรา เดินไปซ้ายหรือขวาเนี่ย หรือเดินไปข้างๆ แล้วกดหลบ มันจะ เขาเรียกไง หลบแบบโค้งอะ อย่างเงี้ย ต่อไปเป็น combo ของ Vergil นะ Vergil เนี่ยจะมี combo ทั้งกายภาพ แล้วก็ Slash ก็คือธาตุรองนั่นเอง Combo กายภาพเนี่ย ไม่ว่าคุณจะมีอาวุธประจำตัวหรือไม่มีเนี่ย combo มันก็จะเหมือนเดิมเนาะ แต่สำหรับกายภาพเนี่ย ถ้าเกิดคุณมีประจำตัว แล้วมี Deadline Timing เนี่ย คุณก็จะสามารถวน ulti ได้อีกรอบหนึ่งเนาะ อืม ยังไงก็ตามธาตุรองเนี่ย ถ้าเกิดผมไม่มีอาวุธประจำตัวเนี่ย ผมก็ไม่แนะนำให้เล่นนะ ธาตุรองมันเป็นด่านแบบ ใช้ตังค์อะ <laughs> ประมาณนั้นนะ ด่านที่ต้องลงทุนหน่อยเนาะ
共鳴のスルメ。
共鳴のスルメ。共鳴のスルメ。弦の調べは連綿と。
Have you decided? Choose.
弦の調べ公園は戦慄に四面眉の緊縛ランルと解く。轟音に散れ。強強化バチを投げ残響に乗せてすべて滅びなさい。
This is how you shall die. Go to hell! It's over.
弦の調べは連綿と。
สำหรับ Rank เอส ห้า เนี่ยเราจะได้ คิว ที ตอนกด ulti นะตีทั้งสองรอบเลยนะ สำหรับ Double S นะครับ หลังจากที่เรากด ulti รอบสองไปแล้วเนี่ย
弦の調べは連綿と。
Vergil จะทำ damage นอกสนามนะแบบนี้ แล้วก็มีบวก damage cri นะ กับตอนสลับตัวลงมาเนี่ยจะได้ลูกแก้วฟรีเพิ่มอีกสามลูกนะ สำหรับ rank Double S สามนะก็ร่าง ulti เนี่ยจะบวก damage ให้ร่างแยกนะ Doppelganger แล้วก็บวก damage คิว ที หลังจากที่เรากด ulti รอบที่สองไปแล้วนะ สำหรับ rank Triple S เนี่ยก็จะบวก damage ulti ต่อ stack ที่เรามีนะ แล้วก็บวก damage ของท่า Slash ตอนที่เรากด ulti ตอนที่มันยังมีเกจที่อยู่ข้างใต้ตัวเลขอยู่อ่ะอืมก็จะแรงขึ้น ต่อไปเป็นเรื่องของ build แล้วก็ทีมนะ Vergil เนี่ยจะมี build เดียวคือ build นี้ครับเป็น Patton กับ Cotty เนาะ ส่วนของฮั่นหยิงแล้วก็ Alisa เนี่ยผมแนะนำว่าให้ไปดูในคลิปของไกด์ฮั่นหยิง หรือว่าไกด์ของเซรีน่าดีกว่าเนะเพื่อที่คลิปมันจะไม่ได้ยาวเกินนะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เอาไว้ให้เนาะ ต่อไปเป็น skill สัตว์เลี้ยงเนาะ skill สัตว์เลี้ยงเนี่ย ถ้าเกิดคุณไม่มีสัตว์เลี้ยงคุณก็ยังกดได้อยู่ดีนะแต่ถ้าเกิดมีสัตว์เลี้ยงมันก็จะได้พวกจะได้เป็น buff damage ulti เพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีแอนิเมชันการโจมตีตอนที่เรา ulti มาเริ่มที่ท่าแรกกันก่อนก็คือแบบ ไม่มีไม่มี stack อะไรเลยนะ กดเนี่ยมันก็จะ Vergil ก็จะยิงดาบออกไปอย่างนี้ ปิ้วๆ ต่อไปตอนเรามี stack แล้วเรายืนเฉยๆ ก็จะเป็นฝนดาบมาอย่างนี้ ต่อไปคือเราเคลื่อนที่อยู่แล้วเรากด อ่า ก็จะเป็นดาบพุ่งไปแทงอย่างนี้ ต่อไปคือเรายืนเฉยๆ แล้วเรากด อ่า skill ค้าง จะเป็นอย่างนี้ กดอีกที่ก็จะยิงออกไปอย่างนี้ ต่อไปคือเราเดินจอยสติ๊กแล้วเรากดค้างเนาะ อ่า มันก็จะเป็นขึ้นที่มอนงี้ กดอีกทีก็จะพุ่งเข้าไปเสียบ อืม ผมก็รู้ตัวว่าผมทำคลิปช้านะ แต่พอดีว่าผมไปทำงานหาเงินมานะครับ ก็ต้องขออภัยด้วย ส่วนการของดันเต้เนี่ยก็จะรีบทำอย่างเร็วที่สุดเนาะ พอดีว่าวันนี้มันได้หยุดนะ เป็นวันแม่ เออ หยุดวันแม่ ก็เลยมีเวลาว่างมานั่งทำเนาะ อืม ส่วนเจตาวีเนี่ยก็ไม่ได้ลืมทำแต่อย่างใด แต่ว่าทำไม่ทันจริงๆนะครับผม ก็เดี๋ยวจะทยอยทยอยทำตามมาเรื่อยๆนะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนด้วยครับ